อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับน้องท่านใดที่ต้องการจะฝึกเกากีตาร์นะครับสำหรับตัวอย่างเพลงที่พี่ยกไปนี่จะเป็นเพลงกัญชานะครับพี่ก็เล่นในเวอร์ชั่นที่พี่ได้ฟังมานะครับไม่ได้เป๊ะอะไรมากนะครับแต่ว่ามันใช้ในการฝึกได้นะครับ วิธีการฝึกเกาเนี่ยนะครับ พี่เคยแนะนำทำคลิปไปแล้วแหละแต่ว่าก็จะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับการฝึกมือขวานะครับมันก็คือว่านะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ นิ้วให้ครบทั้งสี่นิ้วอย่างนี้นะครับตามหลักสากลแล้วนิ้วก้อยเขาไม่ใช้นะอันนี้คือตามหลักก่อนนะตามหลักวิชาการก่อนแต่ถ้าน้องจะใช้นี่มันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะครับสำหรับ ทางด้านดนตรีนะ นะแต่ว่าทฤษฎีของมันอาจจะผิดแต่ว่า ถ้าหลักการดนตรีจริงๆเนี่ย น้องจะเอาก้นมาดีดก็ได้ถ้าทำได้นะอ่า มันไม่ผิดหรอกครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่แนะนำให้มันถูกวิธีก่อนเพื่อที่จะได้ เล่นได้อย่าง ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับนิดนึงมีหลักการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือนะครับ เพลงเนี้ย ที่พี่ยกตัวอย่างไว้เมื่อกี้เนี่ย มันมันใช้ทุกนิ้วเลยไงพี่ก็เลยแนะนำนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ก็ใช้นิ้วโป้งเป็นเบส นิ้วชี้ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันได้ใช้ทุกนิ้วเลยทั้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับส่วนนิ้วก้อยก็ปล่อยไปนะฮะ มันจะ โลดแล่นหรือมันจะวางอยู่ก็เรื่องของมันนะ ประมาณนี้ไปก่อนนี่คือหลักการของมันนะครับ เนี่ยฮะมันสามารถใช้ได้ทุกนิ้วเลยเห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราเนี่ยไม่ถนัดฟอร์มนี้นะครับมีฟอร์มอื่นครับฟอร์มคอร์ด C อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับพื้นฐานพี่ยกตัวอย่างเพลง สิบสี่ครั้งก็ได้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ จับคอร์ด C เลยเห็นไหม คอร์ด C คอร์ดเดียวเลยนะครับจนจบ intro อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเกาด้วยนิ้วนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับจับคอร์ด C ธรรมดาเนี่ยนะฮะแล้วยกเฉพาะนิ้วกลางเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม บางคนเนี่ยเขาจะถนัดอย่างนี้ใช้สามนิ้วเพลงเนี่ยอย่างนี้ เห็นไหมสองเส้นเนี้ย เอานิ้วโป้งขึ้นมาควบคุมหมดเลย แต่พี่เนี่ย จะพยายามฝึกตัวเองด้วยการใช้นิ้วชี้คือใช้ให้ครบทุกนิ้วนะฮะประมาณนี้ นี่พอฟังเป็นเพลงก็จะเป็นอย่างนี้
ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอทำให้
อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการเกานะครับให้เราพยายามลองใช้ทุกนิ้วก่อนนะครับให้คล่องก่อนนะครับ หรือบางท่านใช้ปิกเป็นอย่างนี้ครับพี่จะยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยบางท่านใช้ปิกแบบนี้นะครับ พี่หาปิกก่อนแป๊บนึง ปิกอยู่ไหนเอ่ยปิกอยู่ไหนเอ่ย บางท่านใช้ปิกอย่างนี้นะครับ เขาก็จะอย่างนี้ คือเขาจะใช้ปิกเนี่ยแทนตัวนิ้วเบสไปเลยแล้วเสียงเบสของมันของเขาเนี่ยจะออกมาชัด แต่ว่ามันจะดู บางนิดนึงนะครับอาจจะออกโทนด้านเสียงใสเนี่ยประมาณนี้นะครับ เวลาเกาก็เกาได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะใช้ปิกเลยว่าโอ้ไม่อยากจะมาเดี๋ยววางปิกเดี๋ยวเล่นเดี๋ยววางปิกเดี๋ยวเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนพี่นี่ฝึกมาทั้งสองรูปแบบนะครับแต่ว่า ถ้ารูปแบบในการเกาเนี่ยที่ดีเนี่ย ควรจะใช้ทุกนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับการใช้เล็บเนี่ยพี่แนะนำไม่ได้นะเพราะว่าพี่ พี่ไม่ไว้เล็บนะ เวลาไว้เล็บแล้วเนี่ย มันทำให้พี่เล่นพลาดบ่อยนะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเหมือนมันเกะกะเออจะหยิบจะจับอะไรมันก็ลำบากไปหมดนะครับพี่ก็เลยเลือกที่จะไม่มีเล็บเลยนะครับเนี่ยทื่อๆเลยนะฮะอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยเอาเนื้อเอาเนื้อในการเกาแล้วเสียงออกมาเนี่ยพี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับศิลปะ ศิลปะอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เสียงที่มันออกมาจากเนื้อที่เรารูดเนี่ย เนี่ย มันคือเสียงธรรมชาติ พี่ถึงบอกตัวเองว่ากีตาร์สดไง เสียงสดนั่นเองนะครับมันออกมาจากเนื้อของเรา ที่สัมผัสกับกีตาร์นะครับ เสียงออกมานี่คือธรรมชาติพี่จะชอบเสียงธรรมชาติมากเสียงกีตาร์ที่เสียบแอมเนี่ย ใส่เอฟเฟกต์ตัวนั้นตัวนี้เข้าไปเนี่ยพี่ก็ไม่ชอบนะพี่บอกตรงๆเลยเนี่ยกีตาร์ตอนที่พี่เอามานั่งเล่นนั่งสอนเนี่ย ไม่ได้เสียบแก๊กนะ เสียงสดๆวางกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงที่กีตาร์ที่พี่ชอบที่สุดคือเสียงที่มันออกมาจากมือของเราเนี่ยรูป เห็นไหม มันเพราะจริงๆนะครับแค่ลูบก็เพราะแล้วนะ เนี่ย ลูบปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกมีความสุขมากเลยได้ยินเสียงนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับผมประมาณนี้นะครับพี่ก็มีมาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดชอบไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือมันเป็นหลักการวิธีการแนะนำของพี่เท่านั้นนะครับ แนะนำให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ